สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับปูพระเครื่องเปิดรายการนะครับด้วยภาพมุมบนนะครับของเรือโยงนะครับเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับแล้วก็มีเรือโต่งท้ายด้วย1ลำนะครับผมที่เห็นผมอยู่ข้างบนนี้นะครับอันเนื่องมาจากว่ามีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆ FC สมาชิกนะครับที่ชอบนะครับได้บอกผมว่าอยากเห็นภาพจากมุมบนนะครับให้ปูพระเครื่องนำโดรนขึ้นบินเหนือน่านน้ำนะครับอยากเห็นภาพเรือเต็มๆนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับปูพระเครื่องยังทุนทรัพย์ไม่พอซื้อโดรนนะครับมาบินนะครับปูพระเครื่องก็เลย ขึ้นมาบนสะพานนี้เลยนะครับแล้วก็มาตั้งกล้องอยู่ได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ได้เห็นภาพนะครับของเรือโยงนะเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับ5ลำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้มาให้แทนโดรนไปก่อนนะครับสัญญาว่าถ้ามีทุนทรัพย์พร้อมนะครับเมื่อไหร่ก็อยากจะทำนะครับอยากให้เห็นภาพบรรยากาศตอนเข้าโค้งตรงหน้าน้ำวัดพนัญเชิงด้วยโดรนเหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปตามชมมันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงผมจะตามชุดนี้ไปนะครับที่ท่าน้ำวัดพนัญเชิงครับ เรียบร้อยครับขณะนี้ผมได้เดินทางมาถึงตรงวิวทิวทัศน์มุมนี้อีกแล้วนะครับ คอยเรือสินค้าเมื่อกี้นะครับแล้วก็เรือลากจูงที่เห็นกันบนสะพานนะครับนี่ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ5ลำเมื่อกี้ตอนนี้ภูพระเครื่องตามมาคอยอยู่ ตรงท่าน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเลี้ยวกันเข้ามาอย่างนี้นะครับ5ลำเมื่อกี้นี่แหละครับผม วิวแบบนี้ location ตรงนี้ ภาพตรงนี้จะเป็นภาพความประทับใจครับ ของเรือ5ลำที่ลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับ เข้าสู่น่านน้ำแม่น้ำป่าสักนะครับ ตีโค้งมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และก็ขวานี้นะครับมุ่งหน้ามุ่งตรงสู่แม่น้ำป่าสักนะครับ ไหลขึ้นไป ลพบุรีครับหรือว่าจะไปไหนก็ ต้องแล้วแต่นะครับว่าสินค้าจะไปที่จุดใดนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มแปรขบวนแล้วนะ เริ่มแปรขบวนกันแล้วนะครับที่เห็นส้มๆเล็กๆนั่นคือพี่ๆที่เป็นทีมงานนะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่บนเรือนะครับเขาใส่เสื้อชูชีพกันนะครับเพราะดูครับกระแสน้ำแรงมากเสียงเทอร์โบดังลั่น ดูนะครับอันนี้เป็นทางขวามือนะของหน้าจอนะครับสังเกต3ลำนะครับดึงลากออกนะครับแล้วก็2ลำคู่ซ้ายนะครับดึงเบนออกทางซ้ายนะเนื่องจากนะครับ ปีกซ้ายและปีกขวานะครับเขาใช้พละกำลังในการดึง control เจ้าเรือโป๊ะเนี่ยมากมายมหาศาลครับจึงทำให้เรือนั้น ดูลักษณะเหมือนจะเอนบ้านแต่พอถึงตรงช่วงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ เขาเหมือนเขาพร้อมใจกันนะ แล้วก็เอียงขวามือนะครับไปทางจอนะเนี่ยแล้วเรือมันจะกลับ เลี้ยวขวาแบบนี้นะครับแล้วดูเสียงเทอร์โบนะครับลั่นลั่น ช่วงนี้มีเท่าไหร่ส่งพละกำลังกันไปหมดครับ ผ่านหน้าปูพระเครื่องไปแบบ ผ่านจมูกไปนิดเดียว เก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้นะ กับภารกิจเรือลากจูงเรือสินค้านะครับ เรือโยงนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับทั้ง5ลำดูครับควันท่วมไปเลย นี่นะครับแล้วตรงนี้นะทางตรงตรงนี้นะครับใส่กันยาวๆส่งคันเร่งกันสุดๆนะครับ เพื่อลากเรือโป๊ะสินค้านี่นะครับน้ำหนักมากมายมหาศาลครับดูนะครับเร่งอย่างเดียว เร่งอย่างเดียวครับแล้วเดี๋ยวพอสุดตรงนี้นะครับมันจะเป็นโค้งเหมือนโค้ง S รถอะครับ เรือที่อยู่ทางปีกขวานะครับเขาจะเบนออกขวาเลย เพื่อจะดึงเรือโป๊ะเนี่ยให้เข้าไปในร่องน้ำทางด้านขวาก่อนแล้วถึงจะไปตีลำเข้าซ้ายนะครับมันจะได้ไม่บานออกนะครับเห็นนะครับ สังเกตนะครับ เรือโยงหน้านะครับที่อยู่ขวามือทั้งสองลำนะเขาจะปีกดิ่งออกขวาไปเลยขวาสุดเลยเหมือนกับเลียบตลิ่งเลยครับผม แล้วก็อีก3ลำจะดึงขึ้นข้างหน้านะครับเพื่อดึงประคองโป๊ะฝั่งนู้นนะที่เห็นควันท่วมๆนั่นนะครับมีเรือโยงเป็นเรือกระแตงอีกหนึ่งลำนะครับ อยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับแต่ว่ามุมนี้ถ่ายไม่เห็นนะ แล้วส่วนท้ายนะครับก็จะมีโต่งท้ายนะ คอยล้างท้ายอยู่หนึ่งลำนะครับ ลำนี้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ลักษณะดูครับเร่งเครื่องขึ้นไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตรงหัวของโป๊ะเนี่ยเริ่มเข้าแล้วโต่งท้ายนะครับก็มีหน้าที่คอยประคองนะครับและก็บางทีต้องฉุดรั้งนะครับไม่ให้เรือโป๊ะเนี่ยมันเบนออกขึ้นฟาดทั้งตลิ่งทั้งสองฝั่งครับดูนะครับตรงท้ายนะครับชำนาญนะครับกระแสน้ำแบบนี้เขาเห็นการเข้าโค้งแบบนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเขาเทียบอยู่ขวานะครับตอนนี้เขาถอนออกนะครับแล้วกลับไปเทียบซ้ายดันขึ้นทางซ้ายนะครับ คือมันเป็นจังหวะครับ ว่าเรือส่งท้ายแต่ละลำเนี่ยเขาจะดันยังไงจะประสานงานกันยังไงเนี่ยครับควันท่วมๆเลยขบวนลั่นๆส่งกำลังกันสุดฤทธิ์นะครับทุกลำเรือ อันนี้คือทักษะความสามารถประสบการณ์นะครับ เชี่ยวชาญในน่านน้ำล้วนๆนะครับของพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับและก็ความสามารถของเจ้าหน้าที่บุคลากรบนเรือทุกๆคนนะครับผมที่เห็นส้มๆนะครับอยู่บนผ้าใบนั่นนะครับคนนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเนี่ยนะครับแต่เนื่องจากเรือสินค้ามันใหญ่นะครับ แล้วก็ บวกกับ ภาพด้วยนะครับจึงทำให้เราเห็นเป็นตัวเล็กๆนะแต่จริงๆแล้วคือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเป็นบุคลากรนะครับเขาต้องคอยอยู่กับเชือกนะครับแล้วคอยประสานงานกันนะนี่นะครับเรือนี่นะพูดถึงนะครับเรือยังเข้าไม่สุดเลยนะครับ หัวยังเพิ่งจะเทโค้งกันอยู่ตอนนี้นะครับ ฉะนั้นแสดงว่าความยาวของเรือโป๊ะที่มาน่ะมันยาวมากนะครับดูนะครับดูนะเข้าไปเรียงกันแบบนี้นะครับที่โค้งเอสตรงนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เขาดึงขวาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเบนเข้าซ้ายนะครับ เรือกระเตงข้างยังทำภารกิจอยู่นะครับเห็นไหมครับ มีบุคลากร ใส่เสื้อชูชีพนะครับตรงนั้นนะครับก็จะคอยทั้งผูกเชือกและก็ ถอนเชือกออกนะครับปล่อยเชือกออกนะครับถ้าเรือเข้าในน่านน้ำได้แล้วนะครับ หน้าที่ตรงนี้ก็หนักเลยก็ต้องเป็นเรือโต่งท้ายนะครับโต่งท้ายนี่จะขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ใส่ตรงเข้าไปนะครับดันคันเร่งออกไปส่งคันเร่งออกไปเพื่อที่จะ ส่งเรือโป๊ะสินค้าให้เข้าร่องน้ำน่านน้ำตรงนี้ให้ได้นะครับตรงนี้เอาการครับดูกระแสน้ำนะครับ นี่แค่กระแสน้ำที่ไหลทวนออกมานะครับ ผมนึกว่าอยู่ในทะเลเลยคลื่นเยอะจริงๆดูนะครับ วันนี้ก็ส่งพวกพี่ๆนะครับ ให้สุด ทิ้งภาพแบบนี้ไว้นะครับช่วยกันลุ้นนะครับ ภารกิจนี้นะครับพ้นคุ้งน้ำนี้ พวกพี่ๆ ก็ต้องเดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนำสินค้าไปส่ง บรรลุเป้าหมายนะครับเส้นทางข้างหน้านะครับหนทางยังอีกยาวไกลนะครับต้อง พึ่งพาอาศัยความสามารถและทักษะของพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับ ขอให้พี่ๆนะครับ นำส่งสินค้านะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ ปูพระเครื่อง และท่านผู้ชม บวก FC ที่ชื่นชอบนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับปูพระเครื่องนะครับขอกราบอาราธนาคุณพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับ และบุคลากรที่น่าชื่นชมที่ทำงานอยู่บนเรือทุกๆคนนะครับให้ประสบความสำเร็จเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบแต่ความสุขครับแล้วกลับมาพบกับปูพระเครื่องกันใหม่ในครั้งหน้าครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ